ครับเตาเผาถ่านแบบถังครึ่งนะครับ ทดลองเผาครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ไม้มะค่าแต้กับไม้ตะแบก ตอนนี้อบครบ สี่ชั่วโมงไปแล้วนะครับ สี่ชั่วโมง อบแต่เก้าโมงจนถึงบ่ายโมงตรง หมดฟืนหน้าเตาไป สิบห้ากิโลกรัมนะครับ ซึ่ง ห้ากิโลกรัมที่ผมเพิ่มขึ้นไปจากเมื่อเช้าเนี้ยจากคลิปที่หนึ่งนะครับ ก็ใส่ไว้ในนี้แล้วนะครับ ก็ยังไม่ไม่หมด แต่โดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยช่างก็คือได้ สิบห้ากิโลกรัมนะครับ ครบสี่ชั่วโมง อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการกระตุ้นโหมไฟนะครับ <coughs> การทดลองครั้งนี้ผมจะใส่ไอตัวไม้ไผ่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลองโหมให้มันไฟแรงๆเลยอัดเข้าไปเลยนะครับ ดูซิเป็นอย่างไรนะครับ พอใส่ไม้ไผ่เข้าไปสองท่อน ไผ่แห้งนะครับ ก็รอนะครับ เมื่อไฟติดนะครับ ติดเป็นเปลวก็ปิด ช่องฟืน นะครับ ปิดช่องฟืน แล้วก็ไปเปิดปล่อง เปิดปล่อง จากนั้นก็กลับมาปิดช่องหน้าเตาด้านบนนะครับ ช่อง ระบายการอบที่ผมเรียกว่าช่องอบ ปิดจากนั้นก็รอนะครับ ให้ไฟ อากาศก็จะถูกบังคับกดเข้าไปข้างใน อันนี้ลมนะครับ ลมพัด รอไปสักประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ เตานี้นะครับ สิบห้า นาที ควันก็จะเริ่ม ควันบ้าก็จะเริ่มพุ่งออกมานะครับ สิบห้า นาที ตัวควันบ้าก็จะ เป็นสีขาวปนเหลือง ออกมา แต่ระหว่างนี้เราอัดไฟด้านหน้าเตา เรายังไม่ได้เริ่มเก็บควันไม้ เอ้ย เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็รอไปให้กระบวนการมันเดินไป แล้วเรามั่นใจว่ามันติดนะครับ จน ผมมั่นใจว่าติดแล้ว ผมก็เริ่ม ตักฟืนหน้าเตาออกนะครับ อันเนี้ยควันบ้ามา นี่ <coughs> ควันสีขาวปนเหลืองหนานะครับ ฟืนไอ้ห้ากิโลกรัมที่ใส่เข้าไปเพิ่มเนี่ยก็ยังจะเหลือเป็นท่อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็สามารถพูดได้ว่าประมาณ สิบห้า กิโลกรัมฟืนหน้าเตานะครับ ไม้ข้างในก็ประมาณ หกสิบ กิโลกรัมนะครับ เราก็ตักอันนี้ออกมา ตักมาแล้วคราวนี้ก็ ปิด <coughs> ตักออกมาเสร็จปุ๊บก็ปิดหน้าเตาแล้วก็เริ่มหลีนะครับอันนี้ผมหลีหลีลงมาเหลือ เท่ารูหนูนะครับดูที่อุณหภูมิอุณหภูมิปากปล่องตรงนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆนะครับ
ผมหลี หลีลงมาเท่ารูหนูนะครับ
พอลดลงมาถึง
เท่ารูหนูเล็กกว่าหกคูณหกนะครับ
ประมาณ
เพราะว่าอุณหภูมิควันมันสูงอยู่
<coughs> พอหลีได้ที่ปุ๊บเนี่ยผมก็เริ่มเก็บเลยนะครับอุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงมาช้าลงมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เริ่มเซตระบบเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ
อุณหภูมิอุณหภูมิควันลดจากร้อย สามสิบเก้าลงมาเหลือร้อยยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า ร้อยยี่สิบสามจุดแปด
นะครับ เซตระบบเก็บน้ำส้มควันไม้ใส่กลวยลงไป ใส่กลวยครับ แล้วก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับชุดเก็บน้ำส้มควันไม้ต่อไม้ไผ่แล้วก็ท่อสแตนเลสนะครับ ก็ จบเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ คลิปต่อไปก็ ค่อยติดตามกันต่อครับสวัสดีครับ